บัดนี้ พระเหวดเจ้า เห็นหน้านางมาที เวียสันเยสลบตายกาต่อตาตรงน้ำหมดปัญญา น้องเงาง่วงปานดวงใจสิหลุดขาดธาตุแดขันสิแตกมางวางเทียมกาพัมการ ข้าดาจามเนียงขานจมใสผ้าเผาตากอ่านสู่สนได้น้องพางกาเปียกเดียนห้ำเบา ว่ามาที่เอิงเดิงเอิงเดิ มาสร้างเป็นแทนเจ้า กาเมียแพงเจ้าของพี่ลาเอ๋ยอยู่น้ำกันดีๆตายจากสายจังสีบ่มีมองปองสีไข่ ตายก็ตายอยู่ป่าไม้ ดงใหญ่บ่เห็นหนลูกสองคนกะนี้ไก่เฮ็ดจังใดเหือดาม ภาวนาเพียสิสร้างต้องอาปางโดยแน่นางเอ๋ยดอกนี่ตกมุมแจ หาบุรีจังเจ้ากะตายแล้วเกิดมา แสนพันปี เด้อแม่ป่ายาพันพ่อป่าโสเบียนยังบ่มีเดือเด่นสิต่อน้องกันไทย พาเดินไพ พานอมเหือเฟือลอยคอยคำเจ้าบ่จมพอคำน้ำติดตามอ่อนตอนคำอ่อนกะบ่เคยปากจมบ้าน้องเอ่ยให้เจ้าตื่นเหมือนตาลูกสองลา พิทานไปกะเพื่อผลภัยซอย มาจนใจแต่นอคอยเมียตายไปแสนเสียดายนี่บ่นอเปิ้นบาห้อมสิได้เป็นนายบุญบาปวดท้องขี่เต็มที่แต่นายสะอาง โอ้กูเอ๋ สังบ่สมเจตังสิหวังเปิงนิรพาน ข้ามสงสารสะเพาแพ้แม่มาเทียผู้เถือไทย นางผ่านมาตายหลายสามน้ำว่าใจกูเหงาเนียวโอ้ยดอกนี้นอสั่งมาเป็นดอกจางสีอยากมีบานสีเป่าคืน พระเวนให้สะเอื่นได้โออาวขานิ่งหาจิตภาวะควันข้างนายสอพอเจ้าของหาย ตัวกะเทินย่านได้เป็นพ่อหมายอยู่เลี้ยวหลายไล่ขาดกลัวไผ่เดือนนอ เพิ่นสิหามาสัวผลพระลามากไม่บาดย้ำให้อ่อนแห้ง สมน้ำหนาหัวตัวเองอยากกันแก่งบ่สีแจงบานย้ำหิวเป็นตาคิ้วล้มจับขันบาทานบุตตาน้อย โยมผู้ฟังเอ้ยนายเตียสวดมาที่คอย มาตายไปบ่ไหลคา ตายบ่มีวงศาตายกะตายอยู่ป่าไม้ไผสิให้ว่าข้าวการนะ เกียรได้เดียงเดียงเดียเดียเดีย หมดที่ห้องแล้วก็ให้อะไรจมละทมหาม ย่างวนไปเวียนมา ไล่นางสงพระบงบาปเคียดเขื่อนมา พออยากเอาข้องานไม่ตายไปบ่อูอยู่ตาเว้นออกกะแม่นผัวเขาบงกดโคดโกงจากทางบ้านนั้นอยู่ใส เดี๋ยวไปทางเทียไตก็เป็นป่านันหนาหกตะเวนตกกะภูเขาบ่อเป่าแป้นนั่นเป็นเหือ แจทิศเหนือผาดแม่นยุงยังตอนซ้ำส่วนจนมงเมื่อติดเป็นเพื่อนบ่ซองแจ้งหอดมแดงบ่ผ่านเวียม เขื่อนทั้งคู่เดียวเห็นหัวกลางเกียมันเคียงกัวอยู่นำกันคือลังมีความสุขทุกบ่มีมาตอง มองดูตัวเจ้าของเดียวหัวใจตันนั่นจอลอ ทุกในดอกนี้หนอสร้างมาเป็นดอกจางสีอยากอายฟ้าและแผ่นดิน มาที่เอ้ยขันแม่นเจ้าบ่ตายผาดสั่งมาบ่ดินจังเปลี่ยนไปเบิ่งนางสองมือกว่าใบแขนแม่มาที่ขึ้นมาอุ้ม เมื่อกุมหัวเอาไว้ คำบางมากว่าใจของน้องผาดยัง อ้วนอ้วนขอส่วนบุญทรงให้มาที่ใต้ในเต้าเคือน พอว่าแล้วองค์พระเวทกะอมอ่านพระคาถา ว่าโอมปิยาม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 า โอมปิยาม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 าโอมปิยาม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 าแล้วก็เอิ้นเอาขวานมาที่ปังเคียงงานคา เนื้อ ว่า มา เด้อ เด้อ ว่ามาเด้อกวนเงา เล่าเคียงยังกลมกัวทุกฝ่ายมาอยู่เหนือสถิตยังบ่อยู่กาย เมื่อนั้นพระเวทเจ้าเอาน้ำเป่าสามที่เวียสันเยสารบตายแม่มาทีก็เลยเฟื่อน ในตอนนี้มาทีขึ้นมาแล้วสติดีคือเก่าพระเวทเจ้าสิทำควันมวนมัวสิสัวควันนางมาที่พ่อให้หายโศกเศร้านอเจ้า โมขยุ ม มีอย่างน้อของใส่ขันหมากเบ่งทั้งขัวผู้ที่เหยียบแซวให้เสียหาได้ตั้งแต่ใส่ เหลือเสียจ้างพระเวทยิ้มให้นั่นกูหนึ่งจากแสนแม่ใหญ่เอ้ยเตียนนอบัวกาเคียงแม่นผู้ใดสิสีให้ กามทั้งใบเงินใบทองนั้นไผสิหามาสู่คิดเบิ่งดู พวกหมู่เจ้าทางไข่เท่าอีพ่อพามกาบทั้งข้าวและน้ำเลี้ยงแขกที่มาโหมจักกี่ห้อยจังสิสมหันขากัวยาตัว มันเสียสมควรบ่เสียทำเพียงกะเลี้ยงหน่อยไผเสียดาบก้อยบาดยามเดียง ว่ามัวโค เดิม ว่าจังได้โยมพี่น้องผู้มานั่งฟังธรรมไผยินดีน้ำลานสอนใสสิสู่ขวัญมาที่ลา ออกคนเสียบทานคนหาทานไว้ไว้ยาสาอยู่ขันหน้ากองบอกคบกัวมันกะสู้บ่ได้อายหน้าหมู่คน นาบาดนี้ทุกคนมาในงานบ่ละบวนเยี่ยมห้อยเสร็จแล้วสิสู่ขวัญ พอเมื่อจบความตวนพามกะเล่าประนุ่มเมื่อเถือตำนามาดูตั้งนะโมสามจบกะครบดีลาทวน พอสมควรก็เลยได้มหาไสสิทธิเดชเสกสามจบความตั้งตาพัมเท่าสิสุควร ว่า สินสิเมื่อเนียมเป็นเมื่อสันวันดีวันดินที่อมุตตะโสกโตหงอันนี้ละแม่นตกไม่จันขันอันนี้ละแม่นขันไม่แก้ว ปวนนาตองแตงเดียวพร้อมพามโยมา โยมา พามดาวลาหมดทุกอย่าง เสียนภาษางใหม่งามงา มมีทั้งน้ำและขันหมากแก้ว ปวนนาตองแต่งแล้วปัจจุบันสัมปสันมีทุกสิ่งสร้างมามิงงัวควายฝ่ายสุขีมีเส้นได้ ฝ่ายเส้นนี้ได้มาจากอากาศพาอินทาธิราชเราประทานลงมามาสู่ขวัญมาที่นางน้อยนาน เดียละลาดด้วยเงินทองทั้งเข้ากองดูลายหลากบ่อืดบ่อยากพร้อมพามนานา นานา มีปัวป่าปิงเจียทวงตวนเทียนั้นต่างทั้งพระควันปอมพระคำเต่าแก่น้ำเปิ้นหน้าตกแต่งเดียวหีบน้ำโยมา ว่าเสียที่อลังการก็ให้กวานมาที่นางนอลาและสัทธามวลโมให้เจ้าอยู่เทียราคาจนบางหอดพันภวสาแสนปียาสิมีถอยเท่า ให้เจ้าไล เป็นใหญ่ในเมืองโค ความทุกข์จนอย่าสิมีมาไกล พอสุขวันสัทธาเจ้าภาพในเมื่อนี้ตาพัมเท่าสิผูกแขนก้อนเดียว ว่าหานสินสินสินเทียมภาพรบวรบลาวิเศษ ฝ่ายเกตแก้วมุงคนบนนาตกแต่งกวาดกิ้วแกงกงดาพันออกมาเป็นรอดถอดออกมาเป็นปุ๋ยถวยออกมาเป็นเส้นเส้นดาเสียบเสาพันเส้นหนึ่งดำใสสองเป็นดังแก้วหมกสองใสแสง ฝ่ายของแพงอันดำเดือดฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปันลงมาสามหอบขอบลงมาแล้วจังบวกแขนบามา เยอะ ขวัญเอ้ย ขวัญตับกายมาอยู่ตับนั่นแดงอ่อนสาเดิม ขวัญปอดกายมาอยู่ปอดนั่นแดงใส ขวัญหัวใจกายมาอยู่หัวใจนั่นยาไหลเศร้า มีลูกเต้าให้เจ้านั้นแพ้ได้ มีลูกหญิงลูกชายให้เจ้านั้นเลี้ยงใหญ่สาเด้อ โยกย่อใส่กินเมือง ขวัญบุญเฮืองเจ้าบ่น้อย มาฮอดห้วยให้เจ้ากายกว่ามา มาฮอดนาให้เจ้ากายกว่าข้าม มาฮอดแคมแม่น้ำใสงามงาม ให้เจ้านั้นลอยดองในมื้อนี้พวกพี่น้องรอท่าว่าผูกแขน ขวัญเจ้าอุกอังแน่นแขนคังอยู่ในสวงมโนดวงทั้งใดก็จงให้ไขเสียน โยมทาเวียนหมดแล้วหมดโสแนวนั้นทวนเตียขวัญปานังมาเตียขวัญเจ้าเนาอยู่ลาวจงขึ้นเขาว่าสัวกายนั้นทอนามาเตียเอ นอม อันนี้มันกะหมดเสียเสียงมาที่กันปัตตาลอดยุ่มเอ้ยขอดคาถามี90นอทวนทวนสิยอมวนเจ้าไว้ก่อน มนอาจารย์เพื่อนสอนในเรื่องสักกะบันเป็นลำดับนิทานต่อไปเด้อทานอาวสานกันนี้เอวังที่สินนาเทียขอความสุขสบายดีจงเกิดมีแก่ทานสาธาเจ้า ผู้ที่ฟังนั้นดนาสัทธาโย เด้อ